แจ้งความคืบหน้านะท่านปลัดอบต.ตำบลตระแสงถูกนะตระแสงเนาะ
ค่ะค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์อ้าวแจ้งความคืบหน้าเป็นยังไงส่งมอบกันเรียบร้อยเป็นไงบ้างได้รับความสุขอะไรยังไงกันบ้างครับผู้รับมอบเชิญเลยครับคุณสุธามาศ
ค่ะ ค่ะก็ ทางอบตนะคะก็ได้ลงไปแล้วก็มีทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ลงไปถือโอกาสไปเยี่ยมเยียนด้วยนะคะตรงจุดนี้คือทางครอบครัวนะคะก็รู้สึกคือดีใจมากค่ะตรงจุดนี้นะคะตรงจุดนี้ก็แล้วก็ไปพบกับ คุณตานะคะที่ได้รับรถเข็นนะคะแกก็แบบแกดีใจค่ะ <laughs> ดีใจมากแล้วก็เห็นความสำคัญเห็นที่เราก็บอกว่ารายการได้ช่วยเหลือมานะคะตรงจุดนี้นะคะ
ครับ ครับ
แกก็แบบทางญาติก็ขอบคุณนะคะตรงจุดนี้นะคะ
แล้วตอนนี้เนี่ยทางครอบครัวของคุณสิริวัลเสพสุขที่ขอรถวีลแชร์ให้กับคุณพ่อพิการติดเตียงที่ชื่อคุณเสรีเกิดลาภเนี่ยเป็นไงบ้างครับการเป็นอยู่อะไรต่างๆเขาตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
การเป็นอยู่นะคะตอนที่เราไปเยี่ยมเราก็ได้นำถุงยังชีพอะไรนี้ไปมอบให้ด้วยนะคะทางอบตนะคะในจุดนี้นะคะ
อืม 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 อืมอืมอืม
เราก็แล้วทางนั้นก็จะ ทำกายภาพมาค่ะต่อ
ครับ
คือเหมือนกับว่าเราก็ได้ไปแนะนำนะคะตรงจุดนี้เนาะว่าเพื่อที่จะไม่ให้แบบหมายถึงว่าดีขึ้นนะคะตรงจุดนี้แล้วก็ทางญาติก็บอกว่ารถเข็นนี้ก็ดีเหมาะสำหรับที่เหมือนกับว่าเขาแบบว่าพับง่ายและสะดวกนะคะทางญาตินะคะตรงจุดนี้นะคะเขาก็เลยว่ามันสะดวกในการที่จะพา
อ่าอ่า อืม อืม อืม
คุณตาออกไปนู่นไปนี่นะคะตรงจุดนี้ค่ะ
อ๋อครับผมถามหน่อยในอบตที่ท่านทำงานอยู่นี่อบตตำบลตระแสงนี่มีคนพิการผู้ป่วยติดเตียงอะไรรอการช่วยเหลือนี่
ค่ะค่ะ
สำรวจไหมว่ามีเยอะไหมหรือว่าเท่าไหร่ครับตอนนี้
อ๋อเราก็มีสำรวจนะคะที่ครั้งที่ผ่านมานะคะที่ติดเตียงอะไรนี้เราก็ไปแจกผ้าอ้อมให้ด้วยนะคะ
อ่า อ๋อ
ค่ะไปแจกผ้าอ้อมที่ผ่านมาก็เพิ่งไปแจกผ้าอ้อมให้ทั้งหมด56รายอะค่ะตรงจุดนี้
โอ้มีเยอะเหมือนกันเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อส่วนมากก็จะเป็น ผู้เฒ่าผู้สูงวัยอะเนาะ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเคตอนนี้ก็ถือว่าสบายใจแล้วล่ะอ่ะคุณสิริวัลได้รับส่งมอบที่รายการส่งมาให้โดยคุณสุธามาศชุมพลนะปลัดอบต.เป็นตัวแทนส่งมอบรถเข็นให้เรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วรถเข็นจาก รถวีลแชร์รถเข็นนี่แหละครับจากรายการของเรานะครับ
หาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทางสร้างเพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์